ยูตะตัดคอศัตรูทีเผลอในที่สุดยูตะก็เข้าร่วมศึกการต่อสู้ครั้งนี้อีกคนแล้วโยสวัสดีเยาวรุ่นและนี่คือเสียงจะโปรด KOMNA คลิปนี้ครับจะเป็นการอัปเดตแบบเร่งด่วนมหาเวทผนึกมารตอนที่ สองร้อยสี่สิบสาม ครับเป็นตอนที่แฟนๆเนี่ยติดตามแล้วก็รอลุ้นมากที่สุดตอนหนึ่งเลยใช่ไหมครับเพราะว่าสืบเนื่องจากตอนที่แล้วเนี่ยสถานการณ์เนี่ยมันสื่อออกมาเหมือนกับว่าการต่อสู้ระหว่างเคนจาคุกับทาคาบะเนี่ยมันใกล้ตัดสินเต็มทนแล้วครับและจากตอนที่แล้วตัวเคนจาคุเองก็มีการบรรยายออกมาให้เราคนอ่านได้รับรู้อย่างชัดเจนครับว่าถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับตัวเขาเองเนี่ยจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ครับซึ่งนี่แหละครับผมคีย์สำคัญครับแฟนๆก็เลยรอดูครับว่าสุดท้ายแล้วเคนจาคุจะแพ้จริงๆหรือเปล่าครับหรือว่ามันจะมีลูกไม้พลิกล็อกอะไรอีกนะผมและแล้วในตอนนี้ตอนที่ สองร้อยสี่สิบสาม บทสรุปของการต่อสู้ออกมาแล้วครับเรื่องราวเป็นยังไงมารับชมไปพร้อมกันได้เลยครับเริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้ครับก็แน่นอนครับว่าเป็นการที่ทั้งสองคนเนี่ยขึ้นแสดงบนเวทีครับโดยมีคนดูนั่งอยู่หน้าเวทีเต็มไปหมดเลยครับทั้งสองคนนี้เนี่ยสลับกันพูดคุยแสดงโชว์กันอย่างเต็มที่ครับโดยในการแสดงโชว์เนี่ยต้องบอกว่ากินเนื้อหาแบบแทบจะทั้งตอนนะครับแต่นั่นแหละครับอย่างที่บอกครับว่าการเผชิญหน้ากันของสองคนนี้เนี่ยมันได้บทสรุปแล้วนั่นเองครับหลังจากที่ทั้งสองคนทำการแสดงโชว์ไปสักพักหนึ่งครับทันใดนั่นเองบรรยากาศก็เปลี่ยนไปทั้งทาคาบะและเคนจาคุก็เงียบลงทั้งคู่ครับเคนจาคุก็ถามทาคาบะครับว่าเอ้าเป็นอะไรเหรอมีอะไรอย่างนั้นเหรอทาคาบะก็บอกว่ามันใกล้จบแล้วใช่ไหมทาคาบะบอกต่อไปว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยกับสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันเป็นเวทีในฝันของเขาเลยครับเขาไม่อยากจะให้มันจบลงเลยครับทาคาบะเสียดายการแสดงโชว์ครั้งนี้อย่างมากครับเขาเนี่ยคือถึงขั้นร้องไห้เลยล่ะครับโดยเคนจาคุเองก็พยายามปลอบใจทาคาบะครับซึ่งทาคาบะเองเนี่ยก็มีการตบที่ตัวเคนจาคุเบาๆครับเหมือนต่างฝ่ายต่างปลอบซึ่งกันและกันครับและแล้วครับภาพลวงตาที่สองคนนี้มีจินตนาการร่วมกันก็จบไปครับภาพตัดมาเนี่ยเราจะเห็นว่าทาคาบะเนี่ยนอนเนี่ยผมนอนแน่นิ่งไปแล้วนะ <laughs> นอนเหมือนแม่งคนแบบคอมพีทนะครับผมนอนเหมือนคนไปสู่สุคติแล้วนะโดยมีเคนจาคุนั้นยืนอยู่ข้างๆครับโดยในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยตัวทาคาบะเองก็ยังคงกล่าวขอบคุณเคนจาคุอยู่ครับดูเหมือนว่าตัวทาคาบะเองเนี่ยจะมีความสุขจะ happy สุดๆนะผมที่ได้แสดงโชว์อะไรแบบนั้นนะนะทางด้านเคนจาคุก็ยิ้มออกมาครับแล้วบอกว่าตัวทาคาบะเองเนี่ยเป็นคนที่ตลกสุดๆเหมือนกันครับในขณะที่เคนจาคุเนี่ยไม่ได้ทันระวังตัวสักเท่าไหร่ครับอยู่ดีๆยูตะก็โผล่มาที่ด้านหลังเคนจาคุครับเคนจาคุรู้สึกตัวเขาพยายามจะใช้อาคมต้านแรงโน้มถ่วงครับแต่ไม่ทันแล้วครับผมยูตะนั้นเร็วกว่าหนึ่งจังหวะครับเป็นทางด้านยูตะครับที่สามารถตัดคอเคนจาคุได้ครับซึ่งเราก็จะเห็นว่าเคนจาคุเนี่ยคอหลุดจากบ่าไปแล้วครับตัวเคนจาคุเองตอนแรกก็สงสัยนะครับว่าทำไมเนี่ยเขาถึงไม่ได้สังเกตถึงยูตะเลยไม่ได้รับรู้ถึงยูตะเลยครับและเขาก็เข้าใจครับว่าเออมันน่าจะเป็นฝีมือของทาคาบะอะไรแบบนี้นะเคนจาคุถึงแม้ว่าจะหัวหลุดไปแล้วนะครับแต่เขาเนี่ยยังพูดคุยกับยูตะได้อยู่ครับ ยูตะบอกครับว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยเป็นแผนครับเนื่องจากตัวทาคาบะเนี่ยไม่สามารถฆ่าคนได้ครับก็เลยต้องมีการวางแผนแล้วก็ดำเนินตามแผนอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับก็เป็นการจบตอนนี้อะไรกันไปครับดูเหมือนว่าตัวเคนจาคุถึงแม้ว่าจะโดนตัดคอแต่ว่ายังไม่ตายนะครับผมเพราะฉะนั้นตอนหน้าครับศึกต่อไปไฟต่อไปเนี่ยเออก็น่าจะเป็นทางด้านเคนจาคุเนี่ยเผชิญหน้าต่อสู้กับยูตะตอนละมั้งอะนะถามว่าเคนจาคุที่อยู่ในร่างเกโทโดนตัดคอแล้วไม่ตายแปลกไหมอ่ะผมว่าอาจจะไม่ได้แปลกซะเดียวครับเพราะว่าร่างจริงๆของเคนจาคุมันเป็นสมองไงครับผมเลยมองว่าการที่จะฆ่าหรือเผด็จศึกเคนจาคุให้มันสิ้นซากไปแล้วเนี่ยฆ่าแค่ร่างภาชนะเนี่ยมันอาจจะยังไม่พอครับเออต้องทำการแบบทำลายสมองให้มันสิ้นซากอะไรแบบนี้นะอ่ะถ้าสมองถูกทำลายครับผมบทขยี้สมองเสร็จแล้วเนี่ยอ่ะมันถึงจะเป็นการตายที่แท้จริงของเคนจาคุนะส่วนทางด้านทาคาบะเนี่ยต้องบอกว่าดูแล้วท่าทีอาจจะมองว่าทาคาบะตายก็ได้ละมั้งนะเพราะทาคาบะเติมเต็มความฝันของตัวเองไปแล้วนะครับพอความฝันถูกเติมเต็มไปแล้วเนี่ยเออมันก็เหมือนกับว่าแบบภารกิจชีวิตสำเร็จครับแล้วก็ไปสู่สุคติอะไรประมาณนั้นละมั้งนะผมขอคาดการไปเวนี้แล้วกันนะ เพราะอย่างที่เห็นครับว่าเจ้าทาคาบะแบบโอ้โหนอนแน่นิ่งนอนเหมือนคนไปสู่สุคติซะแล้วนะซึ่งถ้าทาคาบะตายจริงๆอันนี้ก็ต้องกล่าวชมเคนจาคุนะครับว่าสมกับดีกรีระดับ last boss นะครับเอาลงยากมากนะผมขนาดอาคมสุดโกงของทาคาบะเนี่ยเจ้านี่ยังรับมือได้นะย้อนไปในตอนที่แล้วครับตัวเคนจาคุเนี่ยเข้าใจเงื่อนไขอาคมของทาคาบะครับและเขาก็รู้ครับว่าการต่อสู้นี้จะไม่มีวันสิ้นสุดจนกว่าการแสดงตลกของทาคาบะนั้นจะได้รับการเติมเต็มครับก็ดูว่าพอตัวเคนจาคุจับเคล็ดได้จากตอนที่แล้วเนี่ยเขาก็เลยเปลี่ยนวิธีต่อสู้ครับจากที่แข่งขันกันยิงมุกกันไปยิงมุกกันมาอะไรแบบนี้ครับเออกลายเป็นมาร่วมกันแสดงโชว์ไปเลยครับซึ่งพอร่วมแสดงโชว์เสร็จแล้วเนี่ยมันทำให้แรงปรารถนาในการแสดงตลกของทาคาบะนั้นถูกเติมเต็มครับการต่อสู้นี้ก็เลยสิ้นสุดลงและก็เป็นการสิ้นสุดโดยที่ตัวทาคาบะเนี่ยเหมือนกับไปสู่สุคติเลยนะผมจากภาพที่เห็นนะนะสำหรับเรื่องทาคาบะนะผมผมมีแนวคิดแบบนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าใครมีแนวคิดแบบอื่นก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันทีแล้วกันนะแจ้งข่าวดีไว้ก่อนจากกันไปครับตอนหน้ามหาเวทผนึกมารยังไม่งดนะครับผมจะได้ดูต่อเนื่องกันไปอีกอาทิตย์หนึ่งนะขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรดKOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ